เฮ้ยพี่ตอง
ฮะ
แบตหมดอะยืมส้มหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไง ไม่ต้องใช้ปลั๊กไฟเป็นไง
ไหนขอดูสิพ่อ
เฮ้ยทอทำไมแบตหมดเลยอะ เออ ดับเลยพี่ตอง
โหพ่อไม่ต้องปรับส้มเลยปรับดินดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
ดินดิน
ดินก็ได้เหรอ
เออ
เฮ้ย
ส้มเนี่ย พ่อต้องมีกลมาใหม่โคตรเจ๋งเลยพ่อ แต่ก่อนตอนแรก มัดมือตรงพ่อมัดมือตรงไหน มัดให้แน่นๆเลยก็ได้พ่อมัดแบบ แน่นมากๆเลยก็ได้
Ain't nobody body stopping.
ทีนี้เอาผ้าปิดผ้าคลุมไว้ผ้าคลุมมือ
ผ้าคลุม ผ้าคลุมใช่ไหม โอเค
อ๋อ เอาผ้าปิดดีๆ ไม่งั้นคนมันจะไม่เนียน อ่ะพ่อเปิดผ้า
เฮ้ย โห เฮ้ย
บอกแล้วไงว่ามันตึง
เฮ้ย สุดยอดนะเฮ้ยทำได้ไงอะ
ไม่บอก โอ้เลยโอ้เลย เฮ้ย พ่อมีตังค์สักยี่สิบไหม ผมจะเล่นมายากลให้ดู
อ่ะมียี่สิบพอดีเลย
ครับเอามาครับ เฮ้ยพ่อขอยืมหน่อย
อะไรโอ้มายุ่งจริงๆเลยอะไรเนี่ย
พ่อเอา โอ้พ่อเนี่ย เป่าไม่ดีขวดไม่หายเลยเอาไปเลย โอ้ เล่นมายากลไม่เจ๋งเลยโห
ขวดกระดาษ เอาแล้วตังค์อ่ะ คุณ
เฮ้ยพ่อทำได้ไงอะ
เห็นไหม ก็คนมันตึงอ่ะพระคุณ ไม่ทำง่ายๆนะ นะคลิปนี้นี่เอากล้องมาตั้งนิ่งๆเลย
อ่า อ่า
โอเคพอจะมัดแล้วนะเอาขาแน่นๆโอเคมา
อ่า
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
อืม อืม
ปึ๊บ
พาคุมว่า
อืม เอาผ้าคลุมใช่ไหม
เอ๊ะ แต่รอบนี้ยี่สิบแล้วพ่อ
ยี่สิบ
อ่ะฮะ
พอให้หมดนี่เลยสองร้อยอ่ะ พอให้หมดนี่เลยถ้าทำได้ให้สองร้อย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 
เปิดท่าสิพ่อ
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
ทำได้ไง อืม ได้อย่างนี้หาเมื่อยแล้วเนี่ย ได้อย่างเนี้ย
มัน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 
โอ้โหเมื่อยโอ้โห
มันมันมันพ่อเอาอีกเทคอีกเทค
โอ้โหเมื่อไรจะงงเนี่ยเมื่อไรจะงงเนี่ย
อีกเทค พ่ออีกดีกำลังสนุกเลยอ่ะ
อืม อืม โอเคพอพอพอไปไปไป